เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับพบพ้อพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับมาเที่ยวอุบลราชธานีพี่น้องบ้านป่าคาชุมชนนะครับ กับฟาร์มหอยเชอรี่สีทองของพี่สายชลนะครับ เพิ่นมีหอยอยากแบ่งปันสู่พี่สู่น้องนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่สายชลนะครับ และผู้ใดสนใจครับหอยเชอรี่สีทองมาแบ่งปันกันไปครับผม
ครับเดี๋ยวนี้กำลังคัดหอยเชอรี่พันธุ์สีทองอยู่ครับ กับเปลือกสนิมปนๆกันเนาะครับว่าสิคัดออกแยกกันขนาดเหรียญ10เนาะครับ ใส่นี่เหรียญ10กับเหรียญ5จะ มีอยู่ประมาณ 5,000 โตนะครับ พี่น้องสนใจนะครับพิกัดอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอโพธิ์ไทรนะครับ ตำบลสองคอน บ้านป่าคาชุมชนติดกับ 3,000 โบกเนาะครับเนาะ
ว้าย เรียงแถวเลย
ลูกสาวกับลูกชายขัดอยู่กำลังสิล้างบ่อกัน นะครับ บ่ออนุบาล มีอยู่2บ่อบ่ออนุบาล อยู่ประมาณนี้นะครับ หลายหลาย เป็นจิ้มๆคือเห็ดปวกไก่น้อยนี่นะครับ อันนี้เพิ่น มันค่านี่ซื่อถ้าบ่ค่าดอกจอกก็หลายอยู่นี่ ก็เบาะลงเรื่อยๆนะครับ มีสี่กระตา ตะวนแห้งหลายครับเต็มเลย ไอ้ ฟ้าเขาเอิ้นว่าฟ้าไอ้ ฟ้าพัดลม <laughs> เต็มเลย นี่ครับ กินเก่งขนาดเลย เนี่ยกินเก่งเลยเนี่ย นะครับ นี่บ่พ่อแม่พันธุ์ กำลังจะขึ้นไข่นะ นี่ พ่อแม่พันธุ์ อยู่ป่า นะครับ กำลังคัดกัน อยู่ใส่เหรียญ10หลายครับ
เป็นไงพี่น้อง
ใส่เหรียญ10
จะคนจะคนจะคน
อ้วนเป็นอ้วน นะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง ถ้าต้องการเด้อจังใด เอาไป เลี้ยงต่อหรือว่าเอาไป เฮ็ดย่างหัวหอยเนาะหัวหอยพันธุ์สีทองแซ่บ กำลังคัด
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
อุ้ยสีทองเลย
อันนี้ พอแม่พันธุ์นะครับอันนี้บ่ออนุบาลกำลัง อันนี้ก็ว่านับหมื่นตัวได้ครับเพราะว่าเป็นหลายแห้งเลย มันค่าดอกจอก ช่วงให้อาหารเพิ่นยังเป็นจิ้มๆนะครับ กำลัง สิบ่อีกหลาย อันนี้ก็อันนั้นก็อนุบาลอีกนะครับ อันนี้บ่อวัยรุ่นกำลังไข่ นะครับที่กำลังคัดกันอยู่ จะล้างบ่อ กินเก่งๆ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ก็จะมีอยู่ประมาณ4บ่อ นะครับ อนุบาลก็มีแล้วก็มีหนุ่มสาว กำลังไข่กำลัง ฝึกหัดไข่แล้ว ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ แล้วก็เล็กก็ประมาณเหรียญ5ขากัน นะครับ อันนี้บ่ออนุบาล นะครับ บ่ออนุบาล อันนี้หนุ่มสาว กำลัง หัดวางไข่นะครับ ก็รวมๆกันประมาณเหรียญ5เหรียญ10ก็จะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าตัว นะครับ ตัวใหญ่ ไซส์จัมโบ้ กำลังล้างบ่อ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เปลือกสนิมและเปลือกสีทอง ผสมกัน นะครับ
เป็นไงพี่น้อง
เยอะแยะ ก็จะมีประมาณ 5,000 ตัว ครับใครต้องการก็ โทรเข้ามานะครับ 062-160-9531 นะครับ ว่าจะปล่อย นะครับฟาร์มของเรา